แล้วก็อยุธยานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตชี้แจงแผนนะครับว่า วันนี้เราจะ ปฏิบัติการที่ไหนบ้างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวหลักๆก็จะเป็นที่ผู้บังคับบัญชาจะมาคือจุดนี้นะครับ แล้วก็เราจะเข้าพร้อมกันทั้งหมดนะครับ เป็นการปฏิบัติการ
เดี๋ยวพี่ยืนกูไป
ทางเดินแยกซ้ายขวา ซ้ายแยกขวา สองสาม
ห้องล่างเคลียร์ เหลือห้องเดียวใช่ไหม ออกมาครับออกมาออกมา ออกมาก่อนครับออกมาก่อน
ลงมาข้างล่างเลย
ลงเข้าเลย
เ
เคลียร์ห้องน้ำต่อกัน
เอาเขาใส่เสื้อเลย เฮ้ยเปิดกำลังนอน
เรียกเลยครับเรียกออกมาเลยครับ ออกมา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 
มาข้างนอก
ไปเนี่ย
เดี๋ยวใส่เกงใส่อะไรเรียบร้อยนะ
ห้องน้ำ
เดี๋ยวขอทางให้
เชิญครับ
อ๋อเป็นผู้หญิง คนหนึ่ง
ทำงาน
ว่าจะโทรหาแต่เช้าเลยเดี๋ยวยุ่ง อยู่ไหม ยังอยู่
เรียน สื่อมวลชน แล้วก็อาจจะมีไลฟ์สดกับประชาชนนะครับ วันนี้ก็ อยากจะมาสื่อสาร เกี่ยวกับ การปฏิบัติการที่เรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลม ใน เป็นครั้งที่ 3 ของคดี ยาเสพติด โดย การปฏิบัติการ จะประกอบด้วย ทางสำนักงานป้องกันและปราบปราม ยาเสพติดป.ป.ส.กองบัญชาการ ตำรวจภูธร เชียงรายโดยท่านผู้ว่ากับคณะ ตำรวจปชปส.แล้วก็หน่วยงาน ทางทหารนะฮะบยส. 35 นะครับ ได้ กัดไม่ปล่อย กับคดีเดิมที่เราได้จับ ยาเสพติดไว้ แล้วก็มีดำเนินคดีไปแล้วแต่เราจะขยายผล ไปให้ถึงตัวผู้บงการหรือเครือข่าย การกระทำผิดทั้งหมดแต่ที่สำคัญ คือที่สิ่งที่ผู้กระทำผิดกลัวที่สุดก็คือเรื่องทรัพย์สิน ดังนั้น เราจึงจะมีมาตรการที่จะ ทำข้อหาสมคบขยายผล รวมถึงใน ต่อไปก็จะขยายไปถึง ผู้ผลิตผู้ใช้ซึ่งอันนี้เป็นการดำเนินการที่ต่อเนื่อง ในครั้งนี้ จากการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 วันนี้เป็นครั้งที่ 3 ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวทาง เลขาป.ป.ส.คงจะแถลง รายละเอียดแต่ว่า ในครั้งนี้เรามีทรัพย์สิน ที่ ใช้ได้มาจากการกระทำผิดหรือได้มาจาก การค้ายาหรือการจำหน่ายยาและเก็บไปในรูปทรัพย์สิน วันนี้รวมๆน่าจะ80 ล้าน นะครับ ส่วนรายละเอียดจะคืนเลขาป.ป.ส.ได้แถลงเชิญ
กราบเรียนท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการครับผม กราบเรียนว่า นโยบายของรัฐบาลครับในเรื่องของการ ทำอย่างไรจะเข้าไปถึง ต้นตอของ ผู้ผลิตผู้จ้างวาน หรือผู้ที่เป็นเจ้าของที่แท้จริงของยาเสพติด จึงจะเป็นการ ตัดวงจรค้ายาเสพติดท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ได้ใช้อำนาจประธานคลส.ครับประธานคณะกรรมการเร่งรัดและติดตามการแก้ไขปัญหายาเสพติดแต่งตั้งให้ผมเป็น ประธานคณะทำงานในการ สืบขยาย คดียาเสพติดและก็เส้นทางการเงินซึ่งก็จะองค์คณะก็จะประกอบไปด้วย ทุกภาคส่วนนะครับก็ได้ หลังจากที่รับคำสั่งแต่งตั้งแล้วนะครับก็ได้เปิดปฏิบัติการเท่าที่ท่านทราบครับเปิดปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่1เราปฏิบัติการครั้งนั้นเราออกหมายจับพันเอกจรโบ เรายึดทรัพย์เครือข่ายเขาได้พันเอกจรโบพร้อมพวกนะครับแล้วก็ยึดทรัพย์เขาได้66 ล้านบาทณขณะนี้คดี อัยการสูงสุดได้มีคำสั่งฟ้อง คดีนี้เป็นคดีนอกราชนะครับที่ผมเรียนครับว่าเจ้าของยาที่แท้จริงเนี่ยเราต้องไปให้ถึงก็ เป็นได้ออกหมายจับพันเอกจรโบแล้วอัยการสูงสุดก็เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนและก็ได้ออกหมายจับ ก็ได้ ทางอัยการก็รับเป็นสำนวนแล้วก็ได้ ยื่นเป็นบัญชี Red Notice ไปที่ ตำรวจสากลแล้วครับเพื่อจะได้หยุดการเคลื่อนไหวของกลุ่มเครือข่ายนี้ ครั้งที่2เราตัดไฟแต่ต้นลมที่จังหวัดเชียงรายครับที่อำเภอแม่สาย ครั้งนั้นเรายึดทรัพย์ได้101ราย แล้วก็ออกหมายจับพ่อค้าชาวเมียนมาได้1คนนะครับอันนี้ครั้งที่3เนี่ยก็เป็นสืบเนื่องมาจากเมื่อประมาณเดือนตุลาปี67ครับ ทางสำนักงานป.ป.ส.ร่วมกับภาคีเครือข่ายได้ทำการจับกุมพ่อค้ายาเสพติดได้จำนวน3คนนะครับในครั้งนั้นเราน่าจะยึดไอซ์ได้ประมาณ150กิโลกรัม ทางผมก็ได้มอบหมายให้กับทาง ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดคือผอ.ปริน พร้อมกับคณะนะครับภาคีเครือข่ายทำการสืบสวนเส้นทางการเงินสืบทรัพย์ครับจนกระทั่ง วันนี้ก็มีการเปิดปฏิบัติการตัดไฟแต่ต้นลมครั้งที่3เราปฏิบัติการทั้งหมด มาตั้งแต่วันที่2มีนานะครับปฏิบัติการร่วมกับทางตำรวจภูธรในพื้นที่นะครับปฏิบัติการพร้อมกัน6จังหวัดครับมีจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่สุพรรณบุรีอ่างทองและก็สุโขทัยและก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดย เราสามารถยึดทรัพย์สิน ที่ดินนะครับสิ่งปลูกสร้างรถยนต์ทองรูปพรรณและก็บัญชีธนาคารต่างๆพร้อมกับออกหมายจับผู้ต้องหาได้4รายเราจับกุมได้1ราย ยึดทรัพย์ในพื้นที่ที่ปฏิบัติการทั้งหมด 6 จังหวัดเนี่ยเราสามารถยึดทรัพย์ได้ 80 ราย อันนี้ก็ถือว่าเป็น 80 ล้านบาท อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติการ สนองนโยบายของรัฐบาลนะครับเพื่อที่จะตัดวงจรผู้ค้ายาเสพติดนะครับเราก็ยืนยันนะครับว่าไอซ์กับเฮโรอีนเนี่ยไม่ใช่ยาเสพติดที่เป็นปัญหาบ้านเรา แต่ว่ามันไปทำลายมวลมนุษยชาติเราต้องช่วยกันปัญหาบ้านเราคือยาบ้า ซึ่งทางท่านรัฐมนตรีได้กำชับนะได้ตั้งชุดคณะทำงานขึ้นมา โดยเมื่อ วันที่ 4 ที่ผ่านมาในการทำ MOU ร่วมกันครับ คือเราต่างคนต่างทำงานไม่ได้ครับตำรวจก็มีหน้าที่ กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดก็มีหน้าที่ DSI ก็มีหน้าที่ท่านอัยการสูงสุดก็มีหน้าที่ ศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติก็มีหน้าที่ เป้าหมายเดียวกันก็คือ ทำลายล้างเครือข่ายยาเสพติด แต่เราต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างทำไม่ได้ ก็เลยทำ MOU ร่วมกันนะครับเพื่อที่จะปฏิบัติการให้มันเกิดเห็นเป็นรูปธรรมหยุดยั้งการสกัดกั้นยาเสพติดไม่ให้ทะลักเข้ามาทำลายบุตรหลานของเราได้ครับ
ชัยนาทเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับเราสามารถยึดเฮโรอีนได้154กิโลกรัมเตรียมลักลอบลำเลียงไปประเทศที่3นะครับแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้3คนนะครับเคสต่อมาก็เราก็สามารถยึดไอซ์300กิโลที่จังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยไม่ทราบสื่อมวลชนน่าจะจำได้ที่เราแถลงข่าวที่สำนักงานป.ป.ส.เนี่ยเรายึดไอซ์500กิโลซุกอยู่ในรถ ที่เป็นรถ10ล้อทำช่องทับเป็นเซฟลับไว้นะครับแล้วก็ยึดทรัพย์ได้9ล้านบาทซึ่งทั้ง3คดีเนี่ยเรารวมแล้วเรายึดทรัพย์ได้ประมาณ18ล้านบาทนะครับเราก็มาขยายผลในการดูความเชื่อมโยงทางบัญชีทางโทรศัพท์จนกระทั่งเราสามารถมาออกหมายจับผู้ต้องหาได้เพิ่มอีก3รายนะครับเป็นระดับผู้สั่งการก็คือนายเตชินนะครับนามสกุลนี่ก็เดี๋ยว ซึ่งเราก็เปิดปฏิบัติการทั้งหมดอย่างที่ท่านเลขา นำเรียนสื่อมวลชนไปเราทำทั้งหมด6จังหวัด10จุดปฏิบัติการนะครับ สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้1คนนะครับ เป็นผู้ร่วมขบวนการแล้วก็เป็นผู้ดูแลด้านการเงินของเครือข่ายนี้ทั้งหมดนะครับเราก็สามารถยึด ทรัพย์สินมูลค่าโดยรวมเนี่ย80ล้านบาทนะครับ รวมทั้งสิ่งปลูกสร้างยานพาหนะเงินในบัญชีทองรูปพรรณนะครับซึ่งณจุดปฏิบัติการเชียงรายเนี่ยยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะไปดูหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นกิจการ ทางร้าน เขาเพิ่งเปิดกิจการ
มีกลไกที่จะสนับสนุนการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาล จังหวัดมีศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือสอปส.จังหวัด ซึ่งก็จะมีกลไกที่จะทำงานร่วมกับฝ่ายตำรวจฝ่ายทหาร แล้วก็ฝ่ายปกครองในพื้นที่ ในมาตรการที่รัฐบาลได้กำชับเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในช่วงนี้ ก็จะมีมาตรการ Seal Stop Safe นะครับ ในส่วนของฝ่ายจังหวัดเรื่องของการซีล เราก็มีการให้ฝ่ายปกครองได้ร่วมมือกับฝ่ายทหารในการ จัดเวรยาม โดยเฉพาะพื้นที่ตามแนวตะเข็บชายแดนในส่วนนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านเลขาธิการป.ป.ส.ที่ได้สนับสนุนงบประมาณเพื่อให้ กองกำลังภาคท้องถิ่นภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมในการเดินเวรยามเพื่อสนับสนุนการป้องกันตามการลักลอบขนยาเสพติดตามแนวชายแดน ในขณะเดียวกันชั้นกลางคือการสต็อป เราก็ร่วมมือกับฝ่ายตำรวจตำรวจภูธรจังหวัดฝ่ายปกครอง ในการที่จะเพิ่มจุดตรวจจุดสกัดในพื้นที่ ทั้งพื้นที่ที่เป็นการเดินทาง แล้วก็พื้นที่ที่อยู่ในหมู่บ้านชุมชน ในส่วนของพื้นที่ชั้นในคือการเซฟ การป้องกันหมู่บ้านให้มีความเข้มแข็ง การป้องกันลูกหลานเด็กเยาวชนการค้นหาผู้เสพผู้ติด ผู้เสพที่ อยู่ใน อาการเสพเราก็ค้นหาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา แล้วก็ต่อไปถึงเรื่องของการส่งเสริมอาชีพเพื่อไม่ให้กลับมาเสพยาเสพติดอีกผู้ป่วยที่มีอาการจิตเวชเราก็นำเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูรักษานะครับโดยใช้พื้นที่ของโรงพยาบาล เรามีมินิธัญลักษณ์ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัด5ที่นะครับซึ่งทุกวันพุธเราจะมีการประชุมติดตามสถานการณ์ยาเสพติดแล้วก็เรื่องสำคัญสำคัญ นะเมื่อเช้าก็มีการรายงานมาว่าในมินิธัญลักษณ์โรงพยาบาลประจำอำเภอเนี่ย มีการค้นหาผู้เสพมากขึ้น นะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษามากขึ้นก็หมายความว่าประสิทธิภาพในการค้นหาผู้เสพผู้ติดตามนโยบายรัฐบาลในเรื่องของการเซฟเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องให้ความร่วมมือขึ้นทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมาตรการที่ช่วยเสริมแรงให้กับรัฐบาลช่วยเสริมแรงให้กับป.ป.ส.ในการดูแลพื้นที่จังหวัดครับวันนี้ในส่วนของการ แถลงข่าวจังหวัดก็ได้มีส่วนในการสนับสนุนเรื่องของการหาข่าวต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ขออนุญาตได้กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ
การตามนโยบายของรัฐบาลทุกๆด้านนะครับ รวมถึงนโยบายของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ seal stop safe นะครับปัญหายาเสพติดต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในจังหวัดเชียงรายหรืออาจจะในพื้นที่ตอนในทั้งประเทศของเราเลยนะครับโดยมีการตั้งด่านนะครับตรวจจุดตรวจต่างๆในจังหวัดเชียงรายให้มีการเพิ่มความเข้มขึ้นนะครับมีการ เพิ่มนะครับเรื่องของการ seal stop safe นะครับโดยเน้นนะครับเรื่องของการบำบัดผู้ป่วยนะครับให้เป็นคนดีกลับคืนสู่สังคมนะครับในเรื่องของผลการปฏิบัติในเรื่องของการสกัดกั้นการ stop นะครับเมื่อวันที่2มีนาคมที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มีการ ดำเนินการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดได้8ล้านเม็ดนะครับโดยเราทราบว่านะครับจะมีการนำยาเสพติดเข้าตามแนวชายแดนแล้วก็จะลัดเลาะไปตามเส้นทางรองนะครับคณะทำงานทุกๆ ทุกๆหน่วยนะครับภายใต้การสนับสนุนนะครับของท่านเลขาธิการสำนักงานป.ป.ส.นะครับก็ได้มีการสกัดกั้นในพื้นที่ตอนในนะครับพอรถขบวนการมาถึงตรงบริเวณอำเภอพญาเม็งรายนะครับก็มีการสกัดกั้นนะครับแล้วก็ตรวจยึดยาบ้าได้จำนวน 8 ล้านเม็ดซึ่งเราจะส่งข้อมูลทั้งหมดให้กับสำนักงานป.ป.ส.เพื่อจะขยายผลยึดทรัพย์นะครับดำเนินคดีกับผู้ร่วมขบวนการต่อไปครับ